ถูกสุนัขกัด แม้แผลขนาดเล็ก แต่เสี่ยงถึงตายได้ถ้าไม่ฉีดวัคซีนค่ะ มีคำถามมากมายเลยนะคะ ที่ถามมาดามมาว่า ถูกสุนัขตัวเองกัดไม่ฉีดวัคซีนได้ไหม คลิปนี้มาดามมีคำตอบค่ะ หลังดูคลิปนี้จบท่านจะสามารถตัดสินใจได้ว่า ท่านควรจะฉีดวัคซีน หรือไม่ฉีดวัคซีนเมื่อท่านโดนสุนัขตัวเองกัดค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่ท่านโดนสุนัขกัด แผลอาจจะไม่มีขนาดใหญ่ทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่เป็นไร และก็ไม่อยากจะไปฉีดวัคซีน เพราะหลายท่านก็กลัวเข็ม กลัวการฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ เมื่อท่านถูกสุนัขตัวเองกัดข่วนนะคะ หลายท่านก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนเลี้ยงเอง เรารู้ว่าน้องหมาน้องแมวของเราเป็นอย่างไร และเราก็ไม่อยากจะฉีดวัคซีน เพราะเราคิดว่าไม่เป็นไร แต่ทราบไหมคะว่าโรคนี้อันตราย ไม่สามารถบอกได้หรอกค่ะว่า สุนัขของท่านหรือว่าน้องหมาน้องแมวของท่านปลอดภัยจากเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า 100% หรือเปล่าค่ะ ในกรณีที่เราจะสังเกตอาการสัตว์ได้ขึ้นอยู่กับ 3 ข้อต่อไปนี้นะคะ กรณีที่ 1 นะคะ เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ในบ้านในระบบปิดโดยที่โอกาสที่จะไปสัมผัสกับสัตว์อื่นข้างนอกบ้านน้อยมากค่ะ ข้อ 2 นะคะ สัตว์นั้นต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 ครั้ง และครั้งสุดท้ายต้องฉีดภายใน 1 ปีนี้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ สาเหตุของสัตว์กัดข่วนต้องมีสาเหตุโน้มนำค่ะ เช่น ให้อาหารสัตว์ หรือหยอกล้อสัตว์ หรือเผลอไปเหยียบน้องเขาทำให้เขาตกใจ และทำให้เขาอาจจะเผลอกัดเราค่ะ หากน้องมีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ข้อนะคะ เราสามารถสังเกตอาการน้องได้ภายใน 10 วันค่ะ หากใน 10 วันนี้อาการน้องปกติดี ไม่หนีหายไปไหน ไม่มีอาการป่วยใดๆ รับประทานอาหารปกติร่าเริงสดชื่นดี ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนได้ค่ะ แต่ถ้าหากน้องป่วยหรือตายหรือหนีหายนะคะ ภายใน 10 วันหรือมากกว่า 10 วัน ให้รีบไปรับวัคซีนทันที และอาจจะเก็บหัวของน้องไปตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ ถ้าหากคุณสมบัติของน้องไม่ครบทั้ง 3 ข้อ ท่านควรไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ แต่ถ้าหากณวันนี้ท่านโดนกัดโดนข่วนมาแล้วเกิน 10 วัน เพราะท่านคิดว่าอาจจะไม่เป็นไร แล้วพอมาดูคลิปมาดาม แล้วท่านเกิดความกังวลว่า เอ๊ะ ควรจะไปฉีดหรือไม่ มาดามขอแนะนำว่าท่านควรจะไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ อย่างน้อยก็ฉีดชนิดแบบ pre-exposure นะคะ ก็คือฉีดแบบชนิดป้องกันไว้นั่นเองค่ะ เพราะเราบอกไม่ได้หรอกนะคะว่าสุนัขตัวไหนจะปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า โดยเฉพาะเมื่อเขาออกไปสัมผัสกับสัตว์ข้างนอก เพราะในรายงานก็ยังมีบอกว่าสัตว์ที่มีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าสามารถที่จะแสดงอาการได้ตั้งแต่ภายใน 10 วันจนถึง 100 วัน หรือ มากที่สุด 1 ปีก็เคยพบมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่าสัตว์ที่กัดท่านนั้นจะปลอดภัย โรคพิษสุนัขบ้าไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้หากเป็นแล้วคือเสียชีวิตอย่างเดียว แม้แผลเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้ท่านเสียชีวิตได้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ เมื่อถูกสัตว์กัดข่วนก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรไปรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไว้จะดีกว่าค่ะ เพราะการรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ใช้ในการรักษาโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ